ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะก่อนนอน ในค่ำคืนวันนี้ ธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้อาตมาก็จะได้เสนอเรื่องเสือโคร่ง ก็จะได้แสดงไปตามลำดับดังต่อไปนี้ว่า มีทางสายใหญ่ทะลวงภูเขาฝุ่นแห่งหนึ่ง ในนครพาราณสี ใกล้ จุลรัฐในชมพูทวีป ท่ามกลางทางนั้นมีเสือโคร่งอยู่ตัวหนึ่ง เลี้ยงบิดาตาบอดของตนอยู่ในถ้ำภูเขานั้น แล้วก็มีลูกนกแก้วตัวหนึ่งชื่อตุนทิละ นกแก้วนี้ได้อาศัยอยู่บน ต้นไม้ริมประตูเก้าแห่งของภูเขานั้น แม้สัตว์ทั้งสองก็ได้เป็นสหายรักซึ่งกันและกัน อยู่ต่อมาวันหนึ่ง มีมนุษย์คนหนึ่งเป็นคนบ้านนอก ทะเลาะกับเมียของตนเองเดินทางไปนครพาราณสี พอมาถึงประตูป่านั้น ครั้งนั้นลูกนกแก้วเห็นมนุษย์คนนั้น มีอัตภาพเลวทรามได้รับความทุกข์ ก็มีใจสงสาร เรียกมนุษย์นั้นมาแล้ว ก็พูดว่า ท่านผู้เจริญ ท่านจะไปไหนหรือ ได้รับคำที่มนุษย์นั้นตอบว่าจะไปหาญาติอื่นๆนกแก้วตุนทีละ จึงบอกว่าท่านผู้เจริญ กลางป่านี้เสือโคร่งตัวหนึ่งอาศัยอยู่มันกักขระหยาบช้า ฆ่ากินผู้ที่ไปถึง เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปเลย มนุษย์คนนี้นั้นเป็นคนเคราะห์ร้าย ไม่เชื่อฟังคำของนกตุนทีละผู้หวังดีแล้วก็ได้พูดว่าฉันจะไปให้ได้ นกตุนทีละจึงว่าถ้ากระนั้นเพื่อนเอ๋ย ถ้าไม่กลับจะไปให้ได้ เสือโคร่งตัวนั้นเป็นสหายของเรา ถ้ามันได้ยินคำของเราจากท่านแล้ว มันจะไม่ทำร้ายท่าน มนุษย์ผู้นั้นไม่ใส่ใจต่อคำของนก นั้นมีจิตใจมุ่งร้ายในพระยานกแก้วแล้วก็ตีด้วยค้อน ฆ่าแล้วก่อไฟย่างกินเนื้อ ท่านสาธุชนทั้งหลาย การคลุกคลีกับอสัปบุรุษคือคนชั่ว ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งในโลกนี้ และในโลกหน้านั่นก็คือ คนที่ประกอบด้วยความรักสวมกอดเปลวไฟ เพราะคิดว่า ไฟนี้เป็นของเรา เราทำขึ้นมา ไฟย่อมไหม้ร่างกายของเขา โดยแท้ฉันใด งูซึ่งได้รับการเลี้ยงดู ด้วยการให้น้ำผึ้งและน้ำนมเป็นต้น เพราะความรักเมื่อทำให้มันโกรธขึ้นมา มันย่อมกัดร่างกายของเขาโดยแท้ฉันใด คนชาติชั่วลามก อกตัญญูเป็นคนเลวทรามไร้ที่พึ่ง แม้คบกันชั่วขณะ ก็เป็นฉะนั้นเหมือนกัน คนเราเมื่อรู้อย่างนี้ว่าคนนี้เป็นคนไม่ดี ก็ไม่ต้องคบหามัน แม้เพียงครู่เดียวมันไม่ให้ประโยชน์อะไรเลย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ครั้นแล้วอสัปบุรุษนั้น กินเนื้อนกนั้นแล้วไปถึงกลางป่าละเมาะ ก็ในครั้งนั้นเสือเห็นอสัปบุรุษคนชั่วนั้นแล้วคำรามลั่นยืนตั้งท่าจะ ตะครุบ เขาเห็นเสือเข้าแล้วก็เกิดความสะดุ้งกลัว คิดถึงคำของนกแก้วตุนทิละแล้วจึงพูดว่าแน่พ่อเอ๋ย เรามาจากสำนักนกตุนทิละสหายของท่าน เสือโคร่งได้ยินคำนั้นแล้วก็ดีใจ เรียกอสัปบุรุษนั้นว่ามาเถอะเพื่อน แล้วก็นำ ไปยังที่อยู่ของตนเองเลี้ยงดูอสัปบุรุษนั้นด้วยอาหารที่ควรบริโภคแล้ว ให้อยู่ในสำนักของบิดาแล้วไปป่าละเมาะอีกก็ในครั้งนั้น บิดาของเสือโคร่งคุยกับบุรุษนั้น ในเวลาที่บุรุษไปแล้วจึงรู้ว่า เขาฆ่านกแก้วตุนทิละ กินตามคำพูดของเขา ครั้นแล้วบิดาเสือโคร่งนั้นบอกในเวลาที่บุตรมาแล้วว่า สหายของเจ้า ถูกบุรุษคนนั้นฆ่าเสียแล้ว เสือโคร่งเมื่อได้ยินคำนั้นแล้วก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก รีบไปยังที่นอนของนกแก้วตุนทิละนั้น ส่งเสียงร้องว่าเพื่อนตุนทิละ เพื่อนตุนทิละ เมื่อไม่เห็นและเห็นขนปีกที่บุรุษนั้นถอน เสือโคร่งนั้นก็ได้คิดว่าสหายของเราถูกบุรุษผู้นั้นฆ่าเสียแล้วโดยไม่ต้องสงสัย ก็มีความเศร้าโศกคร่ำครวญกลับมาแล้ว ครั้งนั้น เมื่อเสือโคร่งไปหานกแก้วตุนทิละ อสัปบุรุษผู้นั้นได้เอาก้อนหินทุ่มบิดาของเสือโคร่งนั้น และคิดว่า เราจะฆ่าเสือเสียเดี๋ยวนี้ มองดูทางที่เสือโคร่งกลับมา ยืนแอบอยู่แล้วแม้เสือโคร่งก็ได้มาในขณะนั้น เขากลัวด้วยอำนาจของเสือโคร่งนั้น ในเวลาที่เสือโคร่งนั้นกลับมา อาสบุรุษนั้นก็หมอบลงแทบเท้าแล้วก็พูดว่า ข้าแต่นายโปรดให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ฝ่ายเสือโคร่งเห็นการกระทำที่อสับุรุษคนชั่วนั้นทำแล้ว ดับความคิดในใจ ต่ออสับุรุษนั้นเสีย คิดว่าการประทุษร้ายต่อผู้ที่มาส่งข่าว สหายของเราไม่เป็นการสมควรดังนี้แล้ว ก็ปลอบโยนอสับุรุษคนชั่วนั้น ส่งไปอย่างสะดวกว่าไปเถอะเพื่อน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชื่อว่าการสมาคมกับสัตบุรุษคือคนดี ย่อมนำความสุขมาให้ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าอย่างนี้แล สมกับที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ท่านทั้งหลายพึงสมาคมกับสัตบุรุษทั้งหลายโดยแท้ พึงกระทำความสนิทชิดเชื้อกับสัตบุรุษทั้งหลาย ความสนิทชิดเชื้อกับสัตบุรุษนั้นมีแต่ความดี ไม่มีความชั่วในการทั้งปวง การสมาคมกับสัตบุรุษนำมาซึ่งความสุขบรรเทาซึ่งความทุกข์ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้น ชนทั้งหลายจงสมาคมกับสัตบุรุษเท่านั้น ครั้นแล้ว เสือโคร่งนั้นทำกาลกิริยาคือตายไปแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ ด้วยอานุภาพแห่งจิตที่มีเมตตากรุณานั้นดังนี้แล ท่านสาธุชนทั้งหลายเสือโคร่งหยาบคาย กินเนื้อผู้อื่นแม้เป็นอย่างนี้ มีปัญญาดียังไปถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะความที่ตนเป็นผู้มีเมตตาและมีกรุณา เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย จงทำความเมตตา และกรุณาต่อคนทั้งหลายเนืองนิด การทำความเมตตากรุณานั้นย่อมให้สมบัติและโภคะแก่ท่านทั้งหลาย ในภพทั้งหลายดังนี้แล เรื่องเสือโคร่ง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม และคุณของพระสงฆ์ ขอจงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้ปราศจาก อุปัทวเหตุอันตราย ประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ ขอให้มีอายุ ยืนยาว เพื่อที่จะได้อยู่ทำคุณงามความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วรรณะขอให้มีผิวพรรณผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆที่จะมาเบียดเบียน อันหนึ่งคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร